แม่นหยังล่ะ เอ้า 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 เอาอีกตัวนึงไปใส่
เอาไปเลย
โอ้เน่า อยู่ต่อหน้าเลย
สวัสดีครับ มื้อนี้พามานั่น ยกยอเด้อพี่น้อง ไม้ก็เป็นคลอง
คลองบ้านๆ เนี่ย
คลองหมู่บ้านนี่แหละพี่น้อง หม่องเขาเจ้าสูบน้ำสูบหยังใส่ข้าวใส่หยังนี่แหละ
ครับ
เฮาก็มายอเบิ่ง มันเป็นตาคือบ่
สะดุ้งจักเซนจักศอก
สะดุ้ง 2 เซน 5 9 ศอก
2 เซน 5 9 ศอก มันคือเล่นใหญ่แท้ คือจัดหนักจัดใหญ่แท้
เออ อิหยังล่ะ
เออ อิหยังน่ะ นางฟ้า
เติมเลยนางฟ้าเลยพี่น้อง
ตัวใหญ่ๆ
นางสวรรค์
ตัวใหญ่ๆ ดิ
เดี๋ยวเฮายกไปเรื่อยๆ ยกไป
โอ้ สิยกไปนำขอบไปเรื่อยๆ
มีหม่องใดว่างก็ได้
เดี๋ยวผมถ่ายให้เรื่อยๆ พี่น้อง
บ่อนนี่งับงับ มันตัวใหญ่ ต้องบ่แล่นมาสะดุ้งเด้อ
แม่นหยังล่ะ เอ้า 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 เอาอีกตัวนึงไปใส่
โอ้ย ปลาโดออก
บ่แม่น อีกตัวนึงไปใส่แหม อีกตัวนึงน่ะ มันสองตัวเด้อว่าหั่น นั่นเด้ ฮูโซ่งโป่งอยู่น่ะ
เออ มันขาด
พี่น้องเอ้ย ปล่อยซะ แล้วไปหยุ่มตัวนั้นใส่กันน่ะ
โอ้ ตาย ตาย ปลาโดเล่นงานอีกแล้ว
ป๊าด ตื่น เข้าพร้อมกันสองตัว เห็นบ่ เห็นไป เทิงๆ ขึ้นไปจักหน่อย เออ นั่นล่ะ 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 พี่น้องเบิ่งฮูมันติล่ะ
ปลาโดใหญ่พุ่นพี่น้อง
ฮูซ้ายไว้
ล้มหัวคน
ป๊าดโธ่ ก็โพด ก็โพด โอ้ย ปลาโดรุ่นเดียวกันก็นั่นเลย แต่ว่ากำลังสิสู่วัยเฒ่าๆ แล้วพี่น้อง กำลังสิใหญ่แหละ ตัวว่าหั่นใหญ่อยู่แล้ว
ใหญ่
มันซ้ำๆ กันนี่บ่วะ
บ่
ใหญ่กว่าบ่
ใหญ่กว่า
ที่แรกว่ามันปลาตะเพียน อีกตัวหนึ่งนะ เพราะว่าเหลียวเห็นขาวๆ มันเป็นขาวๆ ว่ามันอยู่ทั้งสองเด้อวะ ออกไปจ่อย
มันจะมีหูมีหางจังซี่
แม่นหยังล่ะ แม่นหยังล่ะ ตูม ปลากระแยง
ใส่ได้ต้มบ่พี่น้อง หลายตัวเลยเด้
มีเติบอีกตัวละ
ใส่ได้ต้มเนี่ย ใส่ได้ต้ม
ต้มส้มปลาเนื้ออ่อนติ
บ่มีสิมีหัวใช่ เอา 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 ไปแล้ว
โอ้เน่า
อุ้ย บ่ทัน
อยู่ต่อหน้าเลย
ต่อหน้าต่อตา โอ้ย โดดพอดัน ข้ามสะดุ้งพอดี
ปลาสูตรใหญ่พร้อม
แต่มันโดดแม่นครับ
ปลาสูตรตัวบักใหญ่นะ โอ้
โอ้ยค่ะ
อุ้ย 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 แล่งปลากระแยงเลย สามโต สี่โต ปลากระแยงบักหลายเลย
โอ้ ได้ต้มแล้วล่ะพี่น้อง คิดว่า
เอ้า ปลากระแยงคือหลายแท้
ที่พักได้หลายกันเลยตัว
ต้มส้มมาแซ่บพี่น้อง ลายแตก เปลี่ยง
เขาเจ้ามาหว่านแห เขาเจ้าหว่านแห อุ้ย อุ้ย บ่ได้ซ้ำ
ปลาแปลก
เด้อจ้ะ พ้อกันคลิปหน้าเนาะพี่น้อง เดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวสิมายกให้เบิ่งใหม่ดอกครับ มื้อนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ